หลายคนคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าถ้าคุณเดินทางด้วยรถยนต์เนี่ยคุณจะต้องเดินทางบนถนนหลวงของประเทศไทย และหน่วยงานที่ดูแลความปลอดภัยบนถนนหลวงของประเทศไทยคงจะหนีไม่พ้นตำรวจทางหลวงครับ วันนี้ผมจะนำเสนอ Application ของหน่วยงานตำรวจทางหลวง ที่จะทำให้คุณเดินทางไปไหนต่อไหนได้อย่างอุ่นใจครับ Application นี้ชื่อว่า Highway Police Thailand คุณสามารถดาวน์โหลดผ่านทาง App Store และที่สำคัญ Application นี้โหลดฟรีครับ เรามาดูความสามารถของ Application นี้กันเลยครับ เมื่อเข้ามาหน้าแรกของ Application นี้นะครับจะเป็นหน้าแผนที่ ซึ่งแผนที่เนี่ยสามารถแสดงได้สามแบบด้วยกันนั่นก็คือแบบแผนที่ธรรมดา แบบดาวเทียม หรือจะเป็นไฮบริดก็คือเป็นการผสมผสานกันระหว่างแผนที่และดาวเทียมนั่นเองครับ ในแผนที่นี้จะแสดงถึงจุดที่คุณอยู่ในปัจจุบันซึ่งจะแสดงเป็นจุดสีฟ้า และในแผนที่เนี่ยคุณก็จะเห็นไอคอนของหน่วยงานตำรวจทางหลวงเนี่ยมากมายเลยทีเดียวและเมื่อเราคลิกเข้าไปที่ไอคอนใดไอคอนหนึ่งของตำรวจทางหลวงนะครับก็จะขึ้นรายละเอียดที่อยู่ของหน่วยงานตำรวจทางหลวงนั้นๆและเมื่อเราคลิกไปที่ลูกศรสีฟ้าด้านขวาก็จะขึ้นรายละเอียดถึงที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของหน่วยงานตำรวจทางหลวงนั้นๆนอกจากนั้นยังมีข้อมูลของบริษัทประกันภัย ข้อมูลโรงพยาบาล ข้อมูลมูลนิธิกู้ภัย และสุดท้ายก็คือข้อมูลรถยกครับ หน้าถัดมานั่นก็คือหน้าของ ซี ซี ที วี ซึ่งหน้านี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถชมการจราจรสดๆบริเวณแยกต่างๆที่สำคัญสำคัญในกรุงเทพมหานครได้เลยครับหน้าถัดมาก็จะเป็นหน้าข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งในหน้านี้จะมีชื่อและเบอร์โทรของผู้บังคับบัญชาหน่วยงานตำรวจทางหลวงทั่วประเทศไทย และที่สำคัญคุณยังสามารถ search หาผู้บังคับบัญชาหน่วยงานตำรวจทางหลวงของจังหวัดใดก็ได้โดยพิมพ์ชื่อจังหวัดเข้าไปครับและหน้าสุดท้ายนั่นก็คือติดต่อฉุกเฉินซึ่งจะมีที่ให้คุณกดโทรออกไปยังเบอร์ฮอตไลน์ของหน่วยงานตำรวจทางหลวงนั่นเองครับเมื่อเรากดเข้าไปก็จะมีคำเตือนบอกว่าต้องการโทรไปยังหมายเลขฉุกเฉินใช้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเท่านั้นนะครับต่อไปนี้เวลาคุณจะเดินทางไปไหนแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคุณก็อุ่นใจได้เพราะ Application นี้ Highway Police Thailand แค่นี้ก็เหมือนมีตำรวจทางหลวงมานั่งอยู่ข้างๆคุณแล้วครับ